ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่ไร่สุขพ่วงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่เพิ่งจะปรับรูปแบบแปลงตามหลักภูมิสังคมนะคะกำลังดำเนินการอยู่เลยค่ะและพืชผักที่นี่นะคะล้วนเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งนั้นเลยค่ะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชนนะคะโดยศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะคะมีขนาดพื้นที่ 15 ไร่ เรานัดหมายกับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะนัดหมายเอาไว้ไปกันค่ะ ท่านผู้ชมคะเรานัดหมายกับท่านอธิบดีคุณพอดและก็อาจารย์โก้อาจารย์หนาไว้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ทำไมท่านอธิบดีเชิญชวนมาเยี่ยมแปลงของคุณพอดที่ราชบุรีนี่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่หัวไวใจสู้แล้วก็มีน้ำใจมีจิตเสียสละมีความรู้เรียนจบวิศวะไฟฟ้าเลยนะเห็นความสำคัญนะของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทฤษฎีใหม่น้องเขาก็มาสมัครเข้าร่วมโครงการที่รัฐบาลมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่ายอันประกอบไปด้วยสจล.
ค่ะ
มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติและก็วิศวะมข.และอีกหลายภาคีนะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เอาพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ประจำตำบลเลยออกแบบปรับปรุงพื้นที่ตามลักษณะภูมิสังคมน้องเขามีจิตที่เอื้อเฟื้อดูแลสังคม
ค่ะ
ดูแลชุมชนเอาพืชผักธัญญาหารที่อยู่ในแปลงของเขาเนี่ยนะครับเอาไปจุนเจือคนที่ลำบากลำบนเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดเขามีความรู้ตั้งใจจริงไฟแรงมันก็จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถสนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้เป็นทางรอดของชีวิตของพี่น้องคนไทย
น้องพอดเข้าโครงการนี้เนี่ยก็ต้องไปเรียนด้วย
ครับใช่ครับ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์โก้อาจารย์นาถ้าย้อนไปก่อนเข้าโครงการเนี่ย พอดเจอปัญหาอะไร
คือเราอยู่ที่อำเภอจอมบึงเนี่ยคำว่าจอมบึงเนี่ยกลายเป็นเพียงแค่ชื่อในตำนานแล้วสมัยก่อนมันคือบึงที่อุดมสมบูรณ์มาก แต่วันนี้การเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาแล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยทำให้บึงเนี่ยหายไปแล้วจากที่เคยอุดมสมบูรณ์เนี่ยกลับกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งและดันอยู่ในพื้นที่สูงนอกเขตชลประทานด้วย
คือแสดงว่าก่อนเข้าโครงการเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เพราะทำการเกษตรเองคือมีปัญหาเรื่องของน้ำแล้ง
ใช่ครับ
แล้วพอเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยเอาที่เรียนกับอาจารย์โก้อาจารย์หนาเนี่ยมาปรับสภาพแปลงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คืออย่างแรกก็คือเราขยายความจุของบ่อให้มากขึ้นนะครับเพื่อ รองรับการเติบโตของศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็เราต้องเป็นศูนย์ผลิตอาหารเพื่อคนในชุมชนที่จะเยียวยาชุมชนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะดูแลตัวเองละเป็นเรื่องที่เราต้องดูแลคนอื่นแล้วก็รอบๆข้างเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสละน้ำถ้าเขาสามารถดูดไปได้
โอ
นะครับการไป้เรียนในกิจกรรมที่1ตามโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยคือการเก็บ watershed การรวบรวมน้ำการคำนวณเส้นทางการไหลอย่างน้ำเราเนี่ยจะไหลในพื้นที่ท้องนานะครับเราก็ทำการดักน้ำในพื้นที่ท้องนาแล้วมาสต็อกเก็บไว้ในนี้เพื่อพอในการใช้ตลอด1ปี
ค่ะ ที่เราขุดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยที่พช.สนับสนุนเข้ามาแล้วพอเก็บน้ำได้มากน้อยแค่ไหน
เราเก็บน้ำบ่อนี้ได้ประมาณ 25,000 คิวครับ
โอ้โห
เยอะมากนะ
ว่าความลึกประมาณ 6-7 เมตรที่เราเก็บไว้ได้เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยน้ำที่หลากมาในทุ่งจอมบึงเนี่ยจะมีแค่ประมาณอยู่ที่ประมาณ3เดือนเท่านั้นเองที่เป็นช่วงเวลาทองของเราถ้าเราไม่สามารถเก็บเกี่ยวไว้ได้เนี่ยเราเสียเวลาไป1ปี
ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ก็จะมีน้ำที่สามารถกักเก็บได้ประมาณ 25,000 คิวทีเดียวแก้ปัญหาเรื่องของน้ำไปได้แล้ว
ใช่ครับพอเรามีน้ำเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดชีวิตทุกอย่างนะครับเราสามารถที่จะปลูกพืชประมงปศุสัตว์นะครับแล้วก็เราทำเรื่องสวนป่าคืนพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนสร้างออกซิเจนนะครับแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยทำให้เราเนี่ยสร้างคุณประโยชน์ให้กับพื้นที่รอบข้างด้วยในเวลาเดียวกันเมื่อมีป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บน้ำฝนไว้นะครับไม่ใช่เพียงที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเพียงแค่ 20% เท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าที่อยู่ใต้ผืนแผ่นดินเนี่ยถึง 80% ที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
ซึ่งเราสังเกตเลยว่าเวลาเราดูดน้ำออกไปใช้ประโยชน์เนี่ยจะมีน้ำซึมจากใต้ดินเนี่ยขึ้นมา
ใต้ดินขึ้นมา พอได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเข้ามายังไงบ้างที่นี่
ผมเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยผมคิดว่างานของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นงานที่หยุดไม่ได้นะครับผมพยายามคิดอยู่เสมอว่าพระองค์ท่านยังมีพระชนชีพอยู่แล้วท่านในสถานการณ์แบบนี้พระองค์ท่านจะคิดยังไงโดยการใช้ความเป็นคนรุ่นใหม่นี่แหละเอาเรื่องของการทำโคกหนองนาหรือเกษตรทฤษฎีใหม่หรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้เข้ากับยุคสมัยและเป็นที่ยอมรับของคนรุ่นใหม่ตัวอย่างความสำเร็จน่าจะสำคัญกว่าคำพูด นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพอดคือทำให้ดูทำให้เห็นนะครับแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจ
ค่ะ
ผมก็มีความสามารถในการสื่อสารสังคมการถ่ายทอดให้กับชุมชนมันถึงเวลาของผมแล้วที่ผมต้องลุกขึ้นมาสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดงานของท่าน
ค่ะแล้วก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชาด้วย
ที่นี่เราเป็น farm school ครับก็คือให้การศึกษาเด็กและเยาวชนไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอย่างเดียว
คุณพจน์ได้พาท่านอธิบดีจันโก้จันหนาไปเยี่ยมชมแล้วโคกหนองนามาช่วยเติมเต็มเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรที่นี่
โคกหนองนาเนี่ยเติมเต็มในทุกเรื่องของการที่จะทำให้เรามีชีวิตได้อย่างมีความสุขน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญ
ค่ะ
พื้นฐานที่จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ความพอเพียงเนี่ยมันตามมาแต่เรื่องใหญ่ที่เราละเลยไม่ได้คือว่าความขยันหมั่นเพียรความอดทน
ค่ะ
ที่น้องก็พาไปดูเนี่ยในพื้นที่อื่นๆรอบๆบริเวณเนี่ยเขาก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เต็มที่เขารู้จักนำเอาเรื่องของเศษวัสดุของพลาสติกมาทำเป็นเข่งเป็นตะกร้าใส่ดินปลูกพืชอาหารหรือพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาความรู้ในเรื่องของป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ความที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็รู้จักเอาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเอามาแปรรูป
ค่ะ เห็นลูกศิษย์เป็นแบบนี้แล้วอาจารย์โก้อาจารย์หนารู้สึกปลื้มไหมคะ ปลื้มเลยนะคะ <laughs> แล้วท่านอธิบดีล่ะคะหวังอะไรกับพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ของคุณพอดนี้
ที่นี่เป็นความหวังของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเราที่จะเห็นที่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการให้ความช่วยเหลือในการกระจายองค์ความรู้ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ย ไปเป็นทางรอดของพี่น้องคนไทยในภูมิภาคตะวันตกแล้วก็อย่างที่น้องที่เขาทำอยู่เนี่ยมีคุณค่ามหาศาลเลยก็คือว่าการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เขาเห็นถึงรากฐานที่สำคัญของสังคมคือเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยที่นี่มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิตที่เป็นประจักษ์พยานของความมีน้ำใจของคนไทย
ค่ะ
ที่เราไม่ทิ้งกันไม่ว่าจะยามสุขยามทุกข์ยามทุกข์น้องเขาก็แจกพืชผักผลไม้ยามสุขเขาก็แจกองค์ความรู้โลกใบนี้จะอยู่ได้ด้วยมือของเด็กรุ่นนี้และเด็กรุ่นต่อไปถ้ารู้จักน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างหรือการไม่ใช้สารเคมีมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาเป็นทั้งข้าวของเครื่องใช้อยู่ในพื้นที่ของเรา มันก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยมีความสุขคนไม่เบียดเบียนกันมีแต่ช่วยเหลือกัน
ท่านผู้ชมเองสามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชาโคกหนองนาได้ที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็มีหลายเรื่องนะคะเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้ได้เรียนรู้อย่างไม่หวงวิชาเลยนะคะวันนี้ขอบคุณท่านทิบดีขอบคุณน้องพอสนะคะและขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่พาเรามาเยี่ยมชมนะคะและวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทุกคนลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ